ครับสวัสดีครับ วันนี้มาส่งรถลูกค้าเนาะครับผม นิวฮอลแลนด์ TT 4.55ครับขนาด55แรงม้าครับ วันนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ สดๆกันไปเลยครับวันนี้ ลูกค้าเพิ่งหัดขับรถมือแรกครับผม รถลงแล้วก็เอามาล่องเลยครับ ถือว่าขับง่ายครับกันเป็น รถ ไถในตำนานของเฮานะครับ นิวฮอลแลนด์ครับ วันนี้ลูกค้าก็ได้มาทดลองขับ เบิ้งขี่ไถครับขนาดดินเหนียวครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หน้าเป็นหน้าดินเหนียว ถือว่าไถได้สะดวกอยู่ครับผมคล่องอยู่ ถ้าลูกค้าเบิ้งคลิปแล้วสนใจก็ติดต่อที่ร้านเรื่องใช้ได้เนาะครับผม